Please give a big round of applause for our Thai use of corn Performance. Wow! This is the talent of our young generation. And Khon Performance is one of our cultural heritage of Thailand. Every step of dancing is not easy for <laughs> the new generation have to show. So right now I will let everyone take a picture with our used next of column performance. <laughs> <laughs> ไม่ค่ะไม่ค่ะใครอยากจะสพอร์ตเด็กๆนะคะเชิญได้เลยนะ Anyone wanna Support t h e m c a n g i v e them some tips Are you want to take a picture <laughs> Let's go and take a picture ชุดยอดมากๆเนอะซาฟลังกาซาซาซอบมอบมากเลยท่นออานผู้ชมเลยมมน่ารักจริงๆเดีย๋ยวให้ ชักชันได้เก็บภาพความประทับใจของน้องนะคะเด็กๆจากชมรมศิลปะวั้งธรรมอัมพวาค่ะจากจังหวัดสมุทรสงครามฟังนเลยทุกท่านด้วยซ้ำกันเองว่าแฟนเซ็ตพิเชอร์ริฟต์อเวอร์ไทคิสเดนเจเนียโคโนโกแมนดูรูกระจกถ่ายรูกันเยอะมากๆเลยนั่นงจะเป็นฝึกเนาะเป็นฝึกทักษะให้นัก แสดงเงาชนดุนน้อยมีความสามารถโอดูฝรังโยโกให้ใครฝากอะไรกดแชกดติดตามคอมเมนต์ติส้มได้